I got a bottle of Patron and some Lysol. Two red
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด Story สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่ลูเบนอโมริมเผยสาเหตุฮอยลุนอามัดเถียงกันหลังจบเกม ล่าสุดนะครับทางด้านลูเบนอโมริมกุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ออกมามองว่าเป็นเรื่องสมบูรณ์แบบที่ลาสมุสฮอยลุนกับอามัดดิยัลโลทั้งสองนักเตะเข้าถกเถียงกันอย่างมีอารมณ์ร่วมหลังจากจบเกมบุกชนะวิกตอเรียเพลเซนสองประตูต่อหนึ่งในเกมยูโรปาลีกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาโดยในเกมนี้ทีมปีศาจแดงออกไปเยือนคู่แข่งและโดนนำก่อนในช่วงต้นครึ่งหลังจากนั้นตามตีเสมอโดยอามัดดิยัลโลยิงติดเซฟเข้าทางลาสมุสฮอยลุนซ้ำจ่อก่อนหอกเดนมาร์กจัดอีกเม็ดในนาทีที่ แปดสิบแปด แม้เก็บสามแต้มการันตีเข้ารอบน็อกเอาท์ได้สำเร็จแต่หลังจากสิ้นเสียงนกหวีดเกิดเหตุการณ์ลาสมุสฮอยลุนกับอามัดดิยัลโลทั้งสองนักเตะได้เข้าพูดคุยกันอย่างดุเดือดจนเพื่อนนำโดยลิซันโดมาติเนสต้องช่วยจับแยกทั้งสองออกจากกันโดยคาดว่าชนวนขัดแย้งเป็นเพราะลาสมุสฮอยลุนกับอามัดดิยัลโลกล่าวหาว่าอีกฝ่ายไม่ยอมจ่ายบอลให้ในจังหวะที่สำคัญแต่ทางด้านกุนซือลูเบนอโมริมยังมองในแง่ดีและสัมภาษณ์หลังจากจบเกมว่าถ้าพวกเขาทะเลาะกันมันก็เหมือนคนในครอบครัวเดียวกันถ้าพวกเขาไม่ใส่ใจอะไรเลยพวกเขาคงไม่ได้โต้เถียงกันแบบนั้นแต่ถ้าพวกเขาทั้งสองใส่ใจและไม่ยอมปล่อยผ่านมันก็เหมือนคุณทะเลาะกับพี่ชายหรือพ่อแม่ของคุณซึ่งผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมากเพราะพวกเขาต่างโต้เถียงกันด้วยเหตุผลและรายละเอียดภายในเกมไม่ใช่โต้เถียงกันเพราะเรื่องนอกสนามต่อกรณีดังกล่าวแฟนบอลของปีศาจแดงได้คอมเมนต์เป็นสองมุมนะครับบ้างก็ว่าสตาร์วัย ยี่สิบเอ็ด ปีไม่พอใจที่อามัดดิยัลโลไม่ผ่านบอลให้เขายิงแฮตทริกในช่วงทดเวลาบาดเจ็บขณะที่บางรายชี้ว่าลาสมุสฮอยลุนโวยวายใส่ผู้ตัดสินที่ไม่เป่าให้เขาได้จุดโทษก็ถือว่าเป็นสองมุมมองนะครับในประเด็นนี้แต่ส่วนตัวแอดมินก็เห็นด้วยกับลูเบนอโมริมนะครับว่าเป็นเรื่องที่ดีในการโต้เถียงกันหรือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในเกมการแข่งขันเพราะจะได้นำมาปรับปรุงแก้ไขกันในอนาคตไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับไงเป็นงั้นแมนยูล็อกเป้ามือเกาฝอยทองเฝ้าเสาแทนโอนาน่าหลังผิดพลาดบ่อยเกินไปล่าสุดทางด้านสกายสปอร์ตสื่อชื่อดังของเมืองผู้ดีได้ออกมารายงานว่าทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการยื่นข้อเสนอเงินจำนวน สี่สิบห้า ล้านปอนด์ในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้เพื่อคว้าตัวดิอีโก้คอสตาผู้รักษาประตูทีมชาติโปรตุเกสของ เอฟ ซี ปอร์โต ไปเฝ้าเสาในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดในช่วงตลาดนักเตะเดือนมกราคมปีใหม่นี้แม้ว่าทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพิ่งจะจ่ายเงินจำนวน สี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์เซ็นสัญญากับอังเดโอนาน่ามือเก่าทีมชาติแคเมรูนจากอินเตอร์มิลานเมื่อปีที่แล้วตามความต้องการของเอริกเทนฮากอดีตกุนซือที่ทิ้งมรดกไว้ให้กับลูเบนอโมริมกุนซือคนใหม่โดยในรายงานของสกายสปอร์ตได้ระบุว่าหลังจากจบเกมยูโรปาลีกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานั้นตัวของกุนซือคนใหม่อย่างลูเบนอโมริมเริ่มไม่ไว้ใจฟอร์มการเล่นของนายด่านวัย ยี่สิบเจ็ด ปีรายนี้แล้วเพราะนับตั้งแต่ย้ายมาเฝ้าเสาให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเข้าสู่ฤดูกาลที่สองแล้วนะตัวของอังเดโอนาน่ายังทำผลงานได้ไม่สม่ำเสมอมากนักและมักจะก่อความผิดพลาดอยู่เป็นประจำโดยสองเกมล่าสุดเจ้าตัวก็เป็นต้นเหตุที่ทำให้ทีมปีศาจแดงเสียประตูแบบง่ายๆทั้งสองเกมติดต่อกันโดยเฉพาะเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาโอนาน่าโชว์พลาดอีกแล้วที่อยู่ดีๆก็ผ่านบอลไปเข้าทางผู้เล่นทีมคู่แข่งจนเสียประตูก่อนยังดีที่สุดท้ายแล้วทีมปีศาจแดงสามารถพลิกคว้าชัยได้ไม่เช่นนั้นจะเป็นการพ่ายแพ้สามเกมติดต่อกันของลูเบนอโมริมอย่างไรก็ตามจากสถานการณ์ดังกล่าวทำให้ลูเบนอโมริมเริ่มให้ความสนใจในตัวของดิอีโก้คอสตาในด่านทีมชาติโปรตุเกสของ เอฟ ซี ปอร์โตให้ย้ายมาร่วมทีมในยุคของตนที่หวังจะวางระบบและสร้างทีมใหม่ให้กับทีมปีศาจแดงในยุคปัจจุบันโดยรายงานได้ระบุว่าลูเบนอโมริมหวังว่าจะนำตัวดิอีโก้คอสตาเพื่อเข้ามากดดันตำแหน่งของอังเดโอนาน่าในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ทันทีและพร้อมเปิดรับข้อเสนอในการขายอังเดโอนาน่าด้วยรวมถึงในตอนนี้ทีมปีศาจแดงมีข่าวว่าอันตายบายินเดียในทวารมือสองของทีมเตรียมย้ายออกจากทีมในเดือนมกราคมเพื่อหาโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องสำหรับดิอีโก้คอสตาถือว่าเป็น key man ในแนวรับของ เอฟ ซี ปอร์โตและยังมีสัญญาจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด โดยลงสนามไปแล้วรวมทุกรายการ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เกมตลอด ห้า ปีให้กับปอร์โตแถมยังยึดตำแหน่งมือหนึ่งทีมชาติโปรตุเกสได้ด้วยในตอนนี้สำหรับประเด็นผู้รักษาประตูของทีมปีศาจแดงในตอนนี้ส่วนตัวแอดมินมองว่ายังไงก็ต้องเปลี่ยนนะครับเพราะว่าดูแล้วไม่น่าจะไหวสำหรับอังเดโอนาน่าแล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงนะครับคิดว่าอย่างไรคุ้มหรือไม่ที่ทีมปีศาจแดงของเราจะต้องยอมเสียเงินกับผู้รักษาประตูอีกรอบถ้าหากสุดท้ายแล้วลูเบนอโมริมต้องการดึงดิอีโก้คอสตาผู้รักษาประตูทีมชาติโปรตุเกสเพื่อนร่วมชาติเข้ามาร่วมทีมลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันดูนะครับ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับชัดเจนอโมริมลั่นเป้าหมายพาแมนยูคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกให้ได้ล่าสุดทางด้านลูเบนอโมริมเฮดโค้ชของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดเผยเป้าหมายของตัวเองคือการพาทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับมาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกให้ได้แต่ไม่มีกำหนดกรอบเวลาว่าจะเป็นเมื่อใด โดยทางด้านลูเบนอโมริมเข้ามาทำหน้าที่เป็นเฮดโค้ชคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแทนที่เอริกเทนฮากซึ่งตัวของอโมริมก็คุมทีมไปแล้ว หก นัดรวมทุกรายการนะครับด้วยสถิติชนะ สาม เสมอ หนึ่ง และแพ้ สอง นัด ล่าสุดทางด้านลูเบนอโมริมได้ออกมาเปิดเผยถึงเป้าหมายในการคุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือการพาสโมสรกลับไปคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกให้ได้อีกครั้งหลังจากที่สโมสรแห่งนี้ห่างหายจากตำแหน่งดังกล่าวมาตั้งแต่ฤดูกาล สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบสาม นับตั้งแต่ที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันวางมือไปทว่าลูเบนอโมริมก็ไม่มีกำหนดกรอบเวลาที่ชัดเจนนะครับว่าจะเป็นเมื่อใดในการพาทีมคว้าแชมป์เนื่องจากปัจจุบันพวกเขายังอยู่ในอันดับที่ สิบสาม ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกโดยลูเบนอโมริมกล่าวว่าเราต้องการพาสโมสรแห่งนี้สู่การคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและเป็นสโมสรระดับชั้นนำอย่างที่สโมสรแห่งนี้ควรจะเป็นนั่นคือเป้าหมายหลักที่ผมจะทำกับสโมสรแห่งนี้นี่คือสโมสรที่ยิ่งใหญ่มากหากคุณไม่ได้แชมป์โค้ชก็ต้องไปและนักเตะก็ต้องไปเช่นเดียวกันกุนซือวัย สามสิบเก้า ปีกล่าวทิ้งท้ายก็ถือว่ามีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับสำหรับลูเบนอโมริมก็ต้องมารอดูกันว่าลูเบนอโมริมจะเป็นคนที่ใช่สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือไม่แล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงล่ะครับคิดว่าอย่างไรเห็นด้วยหรือไม่ที่ลูเบนอโมริมกล่าวว่าหากทีมไม่ได้แชมป์โค้ชที่เข้ามาทำทีมก็ต้องไปและรวมไปถึงนักเตะในทีมก็ต้องไปด้วยลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันดูนะครับและนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงบ่ายของวันที่ สิบสาม ธันวาคมขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ตัวของแอดมินขอกราบสวัสดีครับ
And I'ma take shots like a Tech nine. <laughs> It's gonna get live. Here we go, it's about to go down. Let me know. I'm